สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อ มื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวนำแม่นี่ แม่งอืดเบิดแล้วพี่น้อง โอ้ย ตายแล้ว ก๋วยเตี๋ยวอร่อยที่สุดในสามโลก เมื่อวานอัดคลิปแล้วพี่น้อง เสียงพัดลมมันดัง ต้องลบทิ้ง อื้อหือ 40 บาท อร่อยที่สุดในสามโลก มาเด้อ กินก๋วยเตี๋ยวนำแม่นี่พี่น้อง แซ่บเลยพี่น้อง ต้องกินซุมื้อ อื้อหือ อร่อย พี่น้องกินหยังยัง อันนี้จักโมงอ่ะ 10 โมง ทุกเทื่อก็บ่กินหยังเลยพี่น้อง กินกาแฟแหละอันดับหนึ่งเลย แต่นี่มันนี่เป็นหยัง กินบ่เข้าเลยกาแฟ กินบ่แซ่บนะพี่น้อง กินหยังก็บ่แซ่บ ม่มปีบ่พี่น้อง แต่กินหยังก็บ่แซ่บอะ แซ่บอยู่เด้อล่ะพี่น้อง อันนี้ปิดประตู <laughs> เพิ่นว่าเสียงดังพี่น้อง เดี๋ยวเข้าอีก อื้อหือ อร่อยที่สุด มาเด้อพี่น้องเด้อ อื้อหือ ซกมก ซกมก กินข้าวนำมัน เออ กินก๋วยเตี๋ยวนำแม่นี่ อื้อหือ ดูมันอืดสิ อื้อหือ อร่อยมาก บ่ปากบ่เว้าเลยพี่น้อง กินหยังก็แซ่บ มันจะสมบูรณ์เนาะพี่น้อง นี่ บ่มีว่าแนวบ่แซ่บ นอนเบิดก็ยามเว็นยามคืนเนี่ย คันหลับแล้วก็บ่อยากตื่นพี่น้อง นอนเช้ามา 7 โมงกว่าๆ บ่อยากลุกเลย รู้สึกนอนบ่อิ่มเนี่ย แคบหมู อร่อยมาก โอ้ย ขอโทษขออภัย มันฮ้อนพี่น้อง <laughs> เปิดพัดลมแล้วเสียงดัง เข้าคลิปเบิดเมื่อวาน ใส่บ่ได้เลย พี่น้องอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แม่ณีเด้อ มื้อนี้กำลังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่หลังบ้านนะพี่น้อง นั่งอยู่หน้าบ้านก็นั่งได้พี่น้อง แต่ว่ามันแดดฮ้อนแฮง ก็เลยต้องมานั่งอยู่หลังบ้าน พัดลมลงมาแล้ว เมื่อวานเปิดแล้วอัดคลิปเสียงดังแฮง ได้ลบคลิปทิ้ง <coughs> มื้อนี้ก็เลยบ่เปิด ฝากช่องแม่ณีไว้นำเลยเด้อพี่น้องเอ้ย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แม่ณีนำเนาะ ได้สิกินเบิดพี่น้อง ถ้วยหนึ่งมันอืดเนาะพี่น้อง อื้อหือ โคตรอร่อยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย รู้สึกแพงเถอะพี่น้อง ขอโทษขออภัย <laughs> ฮ้อนนะ อร่อยนะ <coughs> มากินก๋วยเตี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งได้มื้อนี้ ฮ้อนก็ฮ้อนเนาะพี่น้อง พี่น้องอย่าลืมแม่ณีเด้อ ฝากของน้อยๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องแหน่ ไม่ยังหลายพี่น้อง มากินก๋วยเตี๋ยวกินหยังทักทายพี่น้องแล้ว คิดฮอดทุกคนเด้อจ้า อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แม่ณีนำแหน่ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง ช่องน้อยๆ รักน้อยๆ ฮักนานๆ ขอบคุณคนที่ติดตามแม่ณี กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้อง แม่ณีก็อิ่มแล้วล่ะ มันหลายแฮง มากินก๋วยเตี๋ยวเว้านำพี่น้อง มาทักทายจ้า คิดฮอดทุกคนเด้อจ้า บาย เลิฟเลิฟ สวัสดีจ้า